และนายแดง
What is going on here?
ปีนี้
แตงโม
ราคาดี นายแดงปลูก
แตงโม
เต็มไร่ นายเขียวก็ปลูก
แตงโม
แค่เนี้ยที่เหลือปลูกลำ
แตงโม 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 แตงโม
สมุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้น นายแดงหิวต้องตัด
ห่วย
ไปขาย ได้เงิน ไปซื้อ
กระโปรง
กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกปลา
กระโปรง
นายแดง นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง ปลอดภัย นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง เป็นพิษ นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล ปลอดภัย นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้าน
มีถั่วไหม
วันดีคืนดี
แตงโม
ราคาตก นายแดงไม่กลุ้ม
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
นายแดงไม่ได้เลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง
นายเขียวทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว